มีแบบเนี้ยเป็นดอกเป็นอย่างนี้
ครับครับ
ให้พี่น้องเกษตรกร
และอย่างนี้ เฮียสมพงษ์อัตราการฉีดยังไงครับใส่กี่ซีซี
คือ เราจะฉีดโสมแดงเนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไป2 ฝาต่อน้ำ200 ลิตร ตัวนี้เราแช่น้ำไว้ก่อนเลยก็ได้
ครับผม
เอาขวดเปล่าโสมแดงหลังจากเราใช้แล้วเนี่ย เราเอายาตัวเนี้ย
ครับผม
ซองอะมิโนเนี่ยเทใส่ขวดตัวฝาแดงที่เราใช้หมดในขวดเปล่าแล้วก็เอาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็มาใส่2 ฝาเหมือนกัน
อ๋อ
ใส่ตัวนี้2 ฝาแล้วก็เอาตัวนี้ 2 ฝาเหมือนกัน
ครับ ครับ
หลังจากฉีดไปแล้ว3 วันพี่น้องเกษตรกรมาเดินดูได้เลยมันจะออกเป็นแบบนี้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็น
ครับผม
เป็นถั่วเป็นแตงโมเป็นแตงกวาเนี่ย คือว่าได้ผลผลิตดี ลดต้นทุน
ครับ
พี่น้องเกษตรกรถ้ามีคนปลูกถั่วปลูกแตงอยากจะลองใช้ดูก็ผมแนะนำ อันนี้จากใจจริงเลยว่าผมใช้โสมแดงตลอดและให้ผลผลิตดี
ครับผม
ต้นทุนก็น้อย
ครับผม
การใช้จ่ายก็น้อยแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาเหมือนที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นอย่างนี้คือว่า
ครับผม ครับ
เพิ่งเก็บได้2 วัน
โอ้โหดูดิครับนี่
สวย
โอ้โหดูฝักยาวครับ
พี่น้องเกษตรกรหลังจากที่ว่าคนไม่เคยใช้เนี่ยต้องให้เอามาลองดูว่ามันเหมือนผมพูดไหม
ครับผม
ผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนยากละแต่ว่าผม ก็ต้องตายเพราะโสมแดงเพราะว่าใช้แล้วมันดีเกินคาด
ครับ
ประหยัดต้นทุนเป็นแตงโมเป็นแตงกวาผมใช้ตัวนี้
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรไม่เคยใช้ลองใช้เลยครับ
ครับผม
ยืนยันจากผม
ครับ
สมพงษ์แฟนพันธุ์แท้จากโสมแดง
ครับผม
เป็นถั่วเป็นแตงกวาเป็นแตงโม เป็นหอม พี่น้องฉีดเลย
ครับ
เป็นบวบเป็นอะไรเนี่ย สวย
ครับ
ให้ดอกดีให้ผลผลิตดี คือเราลดการต้นทุนน้อยแล้วก็เราได้ผลผลิตมากของอย่างเงี้ย
ครับโทษครับเยสมพงษ์แล้วอันเนี้ยเยสมพงษ์ต้องใช้ยายืดยาอะไรต้องใช้ไหมไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่ใส่นี่2 อย่างพออันนี้2 ฝา
คือยายืดให้ฝักยงฝักยาวไม่ต้องใช้
ไม่ครับเนี่ย2 อย่างนี้
ก็คือ
พอแล้วเนี่ย
สรุปตรงนี้นี่คือช่วยได้ทุกอย่าง
ครับผมเนี่ยโสมแดงเนี่ยคือฝาแดงกับอะมิโนเนี่ย
ครับครับ
เป็นซองเนี่ยเราเทใส่
โอ้
ขวดฝาแดงที่เราใช้หมดแล้วล่ะเราเอาใส่ไปหมดเลยแล้วก็เอาน้ำใส่เขย่าเขย่าตั้งไว้กี่วันก็ไม่เป็นไรเราก็มาตวง2
ครับ ครับผม
ฝา2 ฝาใส่กับน้ำ2 ลิตร
ครับ
หลังจากฉีดไปแล้ว3 วันพี่น้องเกษตรกรเดินดูผลผลิตได้เลยมันจะออกดอกมันจะมีลูกให้เราเห็นมันจะ ทันตาเห็น3 วัน
แล้ว <coughs> ถั่วฝักยาวเนี่ย ประมาณ ปลูกประมาณกี่วันที่มันจะออกดอกให้เราเห็น
45 วัน
45 วัน
45 วันก็คือเริ่มเก็บ
45 วันนี้คือเราเริ่มเก็บ
ตรงตีนผ้าตีนอะไรที่ว่ามันเป็นหัวดอกออกมาเราก็เริ่มยอยได้แล้วย้อนได้แล้วเนี่ยผมก็ตอนนี้มัน47
อ๋อ
วันแล้วผมเก็บไปเมื่อวาน
อ๋อไม่แล้ว ถั่วฝักยาวเนี่ยมันเริ่มออกดอก กี่วันมันถึงออกดอก
45 วัน
ไม่ไอ้45 วันนี่คือเก็บ
45 วันเนี่ย45 วันนี่คือเก็บ37 38 วันเนี่ยมันจะเริ่มออกดอกให้เราเห็นแล้ว
อ๋อ แล้วก็คือไม่กี่วันมันจะเก็บฝักได้
ครับ
อ๋อ
ถั่วฝักยาวเราลองใช้ตัวนี้มันเป็น อาหารเสริม
ครับผม
เปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เนี่ย เปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เป็นบำรุงพืช
ครับ
พวกนี้อายุมันสั้นเราต้องรีบให้เขากินให้อิ่ม
แล้วทำไมเฮียสมพงษ์ถึงไม่กล้าใช้ฝาขาว
ใช้ฝาขาวไม่ได้ครับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าถ้าใช้ฝาขาวมันจะขยายลูกมันจะโตมันจะเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันครับ
เก็บไม่ทันเราต้องใช้ฝาแดงอย่างเดียว
เฮียสมพงษ์โดนมาแล้วครับเพราะเฮียสมพงษ์ก็คือสองคน เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันครับ
เลยไม่กล้าฉีดฝาขาวเพราะเคยเจอมาแล้วใช่ไหม
ฉีดฝาขาวไม่ได้ ครับ
เขาฉีดมาแล้วครับข้าวขวาขาวฉีดสองคนผมเนี่ยเก็บไม่ทันครับเสียหายก็เลยต้องถ้าเป็นถั่วเป็นแตง เฮียสมพงษ์จะเน้นโสมแดงครับผมแล้วอย่างดีนะครับ ครับผมชัดเจนนะครับก็ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆครับจากคุณพี่สมพงษ์ แฟนพันธุ์แท้ครับ ใช้มา หลายไฟแล้วครับติดต่อยาว พูดเฮียสมพงษ์จะพูดคำเดียวว่า มันสุดยอดจริงๆครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิต โสมแดง
โสมแดงแตงดก
อาหารชูกำลังพืชมา ช่วยเกษตรกร
โสมแดงแตงดก
ตัวจริงครับครับผม
ชาติหวานกรอบ
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
รู้จักไม่รู้จน
รู้จักไม่รู้จนเอา เย้เยี่ยม